เนตรมานพคือใครกันแน่ถึงเวลาของเขาแล้วนะครับดินมองไว้สองข้อเลยหนึ่งก็คือเนตรมานพเป็นคนคนเดียวกันกับพระธิดาระงับเนตรโดยมีของวิเศษหรือความอัศจรรย์อะไรบางอย่างที่ทำให้องค์พระธิดาระงับเนตรสามารถที่จะมีร่างแปลงเป็นเนตรมานพสามารถที่จะแปลงจากหญิงเป็นชายจากชายเป็นหญิงได้นะครับหรืออีกข้อหนึ่งก็คือเนตรมานพเนี่ยอาจจะเป็นของวิเศษที่ได้มาจากที่ใดที่หนึ่งนะครับทำให้เธอสามารถที่จะเรียกเนตรมานพออกมาช่วยได้ออกมาใช้อะไรต่างๆได้มันมีแค่สองข้อนี้สองข้อนี้จริงๆครับสำหรับเนตรมานพแล้วคุณผู้ชมล่ะครับมองยังไงคิดว่าเนตรมานพเขาคือใครกันแน่ขอหนึ่งความเห็นครับคุณผู้ชมพิมพ์บอกตอนนี้เลยนะครับมาคุยกันนะครับเพราะว่ายิ่งเป็นคนรักของพระโอรสขันแก้วแล้วเนี่ยพระโอรสขันแก้วไม่มีทางปล่อยให้คนที่เขารักเนี่ยต้องเป็นเป็นอะไรไปได้ง่ายๆแน่ๆครับและยิ่งมีขันแก้ววิเศษเนี่ยทำอะไรได้หลายต่อหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ดีเล่าให้ฟังนะครับว่าในต้นฉบับหนังสือวัดเกาะเนี่ยตัวละครเนตรมานพไม่มีนะไม่มีนะครับมีแต่พระธิดาระงับเนตรนะครับอ๋อแต่ว่ามีตัวละครเป็นพระธิดาองค์หนึ่งแล้วกันนะครับที่มีการปลอมตัวเป็นชายนะครับเป็นมานพน้อยแต่ก็ไม่ใช่พระธิดาระงับเนตรนะครับส่วนพระธิดาระงับเนตรที่ตาบอดเนี่ยท้ายที่สุดหลังจากที่ยักษ์รู้ความจริงว่านางตาบอดแล้วก็มีการลวงไปทำร้ายจนบาดเจ็บหนักเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่เจอกับพระโอรสขันแก้วที่ผ่านมาเจอพอดีก็ใช้ขันแก้ววิเศษเนี่ยไปตักน้ำในลำธารแล้วก็มาชโลมรักษาร่างกายของระงับเนตรแล้วก็ส่งผลให้ดวงตาที่บอดเนี่ยสามารถกลับมามองเห็นได้ด้วยครับมันมีแค่สองข้อจริงๆคุณผู้ชมครับคิดเห็นยังไงพิมพ์หนึ่งความเห็นเลยนะคิดว่าเนตรมานพเนี่ยคือใครเอ๊ะเขาจะเป็นคนคนเดียวกันกับพระธิดาระงับเนตรไหมนอนะครับคือถ้าใช่ดิว่ามันก็จะยิ่งสนุกนะหรืออาจจะไม่ใช่คนคนเดียวกันเป็นของวิเศษที่พระธิดาระงับเนตรสามารถเรียกออกมาใช้งานได้เอ๊ะหรือว่าเป็นคนคนเดียวกันแต่ถ้าเป็นคนคนเดียวกันนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ดินวิเคราะห์เอาไว้ครับที่ดินให้น้ำหนักว่าพระธิดาระงับเนตรกับเนตรมานพเป็นคนคนเดียวกันมีสามข้อย่อยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง การถ่ายรูปโปรโมทของทั้งสองตัวละครนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาใส่เสื้อผ้า เครื่องประดับต่างๆเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันมีโทนสีอาจจะมองว่าเป็นสีเขียวน้ำทะเลหรือว่าสีฟ้าอ่อนๆแต่ว่ามันก็ดูไปในทางเดียวกันหมดเลยมันจะต่างจากการถ่ายรูปโปรโมทเวลามีพระโอรสพระธิดาเป็นคู่กันนะครับมองให้ลึกไปอีกอะลองช่วยกันสังเกตดูเครื่องประดับที่ทั้งคู่ใส่เนี่ยมันดูไปในทิศทางเดียวกันมันมีความอ่อนช้อยอะไรบางอย่างมันเหมือนเป็นร่างหญิงร่างชายหรือไม่ครับคือเครื่องประดับของทั้งคู่เนี่ยมันเหมือนกับอ่ะพอพอแปลงจากหญิงมาเป็นชายก็เป็นแบบนี้อย่างเครื่องหัวนะครับของตัวเนตรมานพเนี่ยมันถ้าเป็นพระโอรสมันไม่น่าจะมีลักษณะเป็นปีกๆชี้ไปแบบนั้นนะครับที่สำคัญเลยที่ที่มันมีน้ำหนักมากในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยคือการลักษณะการยืนท่าทางการจัดวางองค์ประกอบเนี่ยสำหรับดินไม่ได้มองว่ามันดูเป็นตัวละครที่คู่กันแต่มันกลับให้ความรู้สึกของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ หนึ่งจุดสอง ครับ เนตรหมายถึงดวงตา มานพหมายถึงมนุษย์ผู้ชายชายหนุ่มทีนี้ถ้าเกิดว่ามาเป็นตัวละครเนตรมานพแล้วเนี่ยนะ ถ้าเป็นร่างแปลงของพระธิดาระงับเนตรจริงๆนะมันก็เหมือนกับเนตรมานพเนี่ยเป็นผู้ที่นำทางเป็นผู้ที่ทำให้กลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งเป็นร่างที่มองเห็นอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ครับและถ้าใครที่เคยดูละครแก้วหน้าม้านะครับจำได้ไหมครับว่าครั้งหนึ่งนางแก้วมณีศรีอาชาเคยฝึกวิชาที่ทำให้เขาสามารถแปลงกายเป็นชายได้แล้วก็เรียกกันว่ามานพน้อยวัชรา มานพมนุษย์ผู้ชายชายหนุ่มตอนนั้นเรียกมานพน้อยนะครับก็คือหนุ่มน้อย ชื่อก็คือวัชรานะครับ ซึ่งพอมาดูที่ตัวละครเนตรมานพเนี่ยมัน มันแทบไม่ต่างกันมีความละม้ายคล้ายกันแล้วกันนะครับมันจะมีความนุ่มนวลอะไรบางอย่างใส่ไว้ในตัวละครตัวนี้นะอ่ะอย่างผ้านะที่พันอยู่ที่บริเวณไหล่หรือว่าคอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย คล้ายๆกันเลยคุณผู้ชมว่าไหมครับเอ๊ะหรือว่านี่จะเป็น ระงับเนตร เนตรมานพซึ่งเวลาที่ละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์เนี่ยจะมีพระธิดาหรือหญิง คนหนึ่งนะครับที่มีเหตุอะไรบางอย่างเนี่ยก็มักจะมีร่างแปลงแล้วก็มักจะเรียกว่ามานพครับ และข้อสามนะครับคุณผู้ชม ตัวละครเนตรมานพเนี่ยเราไม่เห็นว่ามีการแนะนำว่าใครเป็นผู้แสดงในตอนเด็กนะครับหรือแม้แต่ตัวละครตอนเด็กเนี่ยก็ไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมซึ่งก็จะต่างจากตัวละครตัวอื่นนะครับหรือแม้แต่การแนะนำตัวละครนะครับระงับเนตรกับเนตรมานพเนี่ยก็ออกมาคู่กันมีคู่กันเลยเนี่ยนะคุณผู้ชมตัวพระธิดาระงับเนตรเนี่ยส่วนตัวนี้ก็มองว่า คือมันไม่น่าจะเป็นลักษณะของการนำเสนอตัวละครตัวนี้ออกมาแล้วเขาจะตาบอดไปตลอดทั้งเรื่องอนาคตนะครับคู่ครองของพระธิดาระงับเนตรเนี่ยก็อาจจะเป็นขันแก้วครับมองว่าสองคนนี้เป็นอะไรกันครับเป็นคู่กันหรือเปล่าหรือไม่ใช่มาพิมพ์บอกกันหน่อยใต้คลิปนี้นะครับพระธิดาระงับเนตรกับเนตรมานพ เป็นคนคนเดียวกันครับโดยน่าจะมีของวิเศษหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวของพระธิดาระงับเนตรเนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างแปลงกายเป็นผู้ชายได้แล้วก็สามารถมองเห็นได้นะครับระงับเนตร เนตรมานพเอ๊ะใช่หรือเปล่านะครับหรือแม้ว่าแต่ตัวของพระธิดาระงับเนตรซึ่งเป็นพระธิดาตาบอดเองเนี่ยก็น่าจะมีของวิเศษหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เธอสามารถกลับมามองเห็นได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าตัวพระธิดาระงับเนตรจะตาบอดไปตลอดทั้งเรื่องเนี่ยเธอต้องโดนกลั่นแกล้งไปตลอดแน่ๆเลยครับและการที่เธอจะเปลี่ยนร่างเป็นชายได้เนี่ยมันก็เป็นเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์จากสิ่งที่ดินมองเห็นนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับชวนลุ้นนะครับติดตามละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้าดูสดทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา แปดโมงถึง เก้าโมงทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า นะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้ผ่านทาง YouTube ช่องสามเสียนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าสมัครสมชไว้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถดูย้อนหลังได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็สามารถดูละครเก่าๆได้ด้วยแต่ถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์กับดิน Pacharapapon นะครับก็สามารถติดตามได้ทุกๆช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับกดติดตามทุกช่องทางจะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอให้ เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเป็นเดือนที่ดีของผู้ชมทุกท่านที่ดูมาจนจบถึงตรงนี้เลยนะครับขอให้โชคดีกันทั่วหน้าเลยนะครับช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วจริงๆครับสวัสดีครับมองไว้สองข้อเลยหนึ่งก็คือเนตรมานพเป็นคนคนเดียวกันกับพระธิดาระงับเนตรโดยมีของวิเศษหรือความอัศจรรย์อะไรบางอย่างที่ทำให้องค์พระธิดาระงับเนตรสามารถที่จะมีร่างแปลงเป็นเนตรมานพสามารถที่จะแปลงจากหญิงเป็นชายจากชายเป็นหญิงได้นะครับหรืออีกข้อหนึ่งก็คือเนตรมานพเนี่ยอาจจะเป็นของวิเศษที่ได้มาจากที่ใดที่หนึ่งนะครับทำให้เธอสามารถที่จะเรียกเนตรมานพออกมาช่วยได้ออกมาใช้อะไรต่างๆได้มันมีแค่สองข้อนี้สองข้อนี้จริงๆครับสำหรับเนตรมานพแล้วคุณผู้ชมล่ะครับมองยังไงคิดว่าเนตรมานพเขาคือใครกันแน่ขอหนึ่งความเห็นครับคุณผู้ชมพิมพ์บอกตอนนี้เลยนะครับมาคุยกันนะครับเพราะว่ายิ่งเป็นคนรักของพระโอรสขันแก้วแล้วเนี่ยพระโอรสขันแก้วไม่มีทางปล่อยให้คนที่เขารักเนี่ยต้องเป็นเป็นอะไรไปได้ง่ายๆแน่ๆครับแล้วยิ่งมีขันแก้ววิเศษเนี่ยทำอะไรได้หลายต่อหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ดีเล่าให้ฟังนะครับว่าในต้นฉบับหนังสือวัดเกาะเนี่ยตัวละครเนตรมานพไม่มีนะไม่มีนะครับส่วนพระธิดาระงับเนตรที่ตาบอดเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่เจอกับพระโอรสขันแก้วที่ผ่านมาเจอพอดีก็ใช้ขันแก้ววิเศษเนี่ยไปตักน้ำในลำธารแล้วก็มาชโลมรักษาร่างกายของระงับเนตรแล้วก็ส่งผลให้ดวงตาที่บอดเนี่ยสามารถกลับมามองเห็นได้ด้วยครับมันมีแค่สองข้อจริงๆคุณผู้ชมครับคิดเห็นยังไงพิมพ์หนึ่งความเห็นเลยนะคิดว่าเนตรมานพเนี่ยคือใครเอ๊ะเขาจะเป็นคนคนเดียวกันกับพระธิดาระงับเนตรไหมนอนะครับคือถ้าใช่ดิว่ามันก็จะยิ่งสนุกนะหรืออาจจะไม่ใช่คนคนเดียวกันเป็นของวิเศษที่พระธิดาระงับเนตรสามารถเรียกออกมาใช้งานได้เอ๊ะหรือว่าเป็นคนคนเดียวกัน